แมตช์สามเร้าชิงแชมป์หญิงสแมคดาวเจ้าของแชมป์ซาชาแบงค์เจอกับมิจจีและอาคิระ ออกมากรเลยหนึ่งในผู้ท้าชิงมิสจี Triple threat superstar. match should be nothing yes. short Jeez. of spectacular. Yeah, especially considering what a victory could do for the career of the superstar who walks out of here with the win. พ้ท้าจริงคนที่สองอ่ะคีละ should we expect here tonight in this triple threat match? When it comes to triple threats, Michael, you really have to expect the unexpected. Adding that third superstar to the fray really does add a level of intrigue that just can't be found in a traditional one-on-one -on -one match. เจ้าของแชมป์บอสไทม์ซา,า,า,าชาแบง Sasha Banks has made a great deal of history here in WWE. Competed in the first ever women's Hell in a Cell match. Multiple-time Raw Women's Champion. Corey, I don't understand what your issues are with Sasha Banks. She's one of the all-time greats. Darren, talk to her. She's intolerable. Or he's just jealous. He wishes he had half the blame that Sasha has. อเริ่มปั้มมิจีวิ่งมาดทีบใส่ซาชากระเด็นยันเอาโดนบูดอกครับอาคิระมาข้างหลังมิจีตั้งหลักข้างล่างอาคิระตามเอาเอาเล่นไล่จับซาชาเอาโดนตัดขาโดยอาคิระเอาโดนลุมแล้วครับเอาสู้กันเองละตบไม่ได้ครับ โดนปัดขาโดนจับล็อกขามิดจีจับล็อกอาคิลาขึ้นมาต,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 ต่อยต่อยต่อยต้องปล่อยสาชาเดินมาออกปัดมือออกครับสอกไม่ได้เอาไม่ได้เอาต่อยต่อยได้จับเสียบบ,บิดมาเน็กเบเกอร์ อิงเลยเอาโอ้โหมิจีสวนด้วยม้วนเตะครับลีลาจัดจับใส่เลยครับแองเกิลล็อกเป็นแองเกิลล็อกนะคออกล็อกข้อเท้าซาชาม้วนเอาหลุดเตะ <was> เอาเสียบอาคิระวิ่งมาเอามิจีม้วนม้วน,อนเอากดเฉยครับเตะเลยอาคิระไม่ยอม จับสตันเนอร์ครับม <allein notification S 2> <น>ิดจีกิ่งตกมาเล่นซาชาแบงต่อจิกหัวขึ้นมาแล้วก็เอาขาหนีบทิ้งลงมาเอารีบลุกเลยครับทีมสวนทันทีกิ่งไปตั้งหลักข้างล่างสาชาลงมาอาชิระขึ้นเดอนไหมเนี่ยโดนท่อนแขนครับ เอามิจจีขึ้นมาเตะสาชาม้วนมาใส่รีเวิร์ดีดทีเ,เจ็บคอเลยมิจจีอาโดนกระทืบแขนออกโคตรลน์ไม่โดนโดนเตะโดยอาคิระอาคิระจับเสียบใส่ดีดีทีเ,เจ็บกระบาลเอาลอเแล้วครับรอประเด็จสศึกเตะจับบิด แบงเอาหน้าฟาดกดแล้วครับเอามิจีไม่เห็นแล้วครับสองได้แค่สอง <c oughs> โห้ยเอาวิ่งมาโคตรลายใส่มิจีเลยนี่มัวตะเก๊กอยู่นั่น <c oughs> ขอเก๊กเองสังั้นขอเสียงหน่อย <c oughs> เอาวิ่งมา โคตรไลเอาโดนมิจีเสยตกเวทีมิจีโดดตามอา๋อไม่ตามดีกว่าไปเล่นซาชาดีกว่ากดซาชาครับหนึ่งได้หนึ่งเดียวอาชีลางงเมื่อกี้อะไรเอาวิ่งมาโคตรไลมิจีอีกแล้วเอาขึ้นเชือกจะใส่อะไรเอาโอ้จะทิ้งศอกไม่โดนครับหลบได้ครับมิจี มิจีจับสาพานโคง้งจับเสียบเขรอกขึ้นมาเอาทุ่มไปเป็นซูเพกเอาโดนสาชาใส่แบงลับแล้วรวบกดหนึ่งโอ้ยได้หนึ่งเดียวสาชาบอกมาขอประเด็ดศึกลคลัอจับใส่แบงสเตทเมนต์แบงสเตตเมนต์ครับ เอามิจีฝืนยืนมากระทุงกระทุ้งศอกกระทุงปล่อยโดนโคตรลายอีกแล้วอืะอาคิระเอาก<โ>ด,<โ>ดเชฟไม่ได้อาคิระเอาโดนจิกหัวฟาดโดยสาชาแบงค์บอทไมตบใส่อาคิระเอารวบกดครับเอาตีเชือกไม่นับกรรมการบอกไม่นับ สาชาจับอาคิระขึ้นมาโคตรไลฟ์นำล่องครับปีบเต็มหน้าจับลากมากลางเวทีกดดีกว่าหนึ่งได้หนึ่งเดียวมิจีโอ้โหเล่นท่ายากครับกดแล้วหนึ่งสองได้แค่สอง เอาทีบไม่โดนครับบิทจีสาชาติทีไม่โดนเหมือนกันโดนปาดออกโดนทุบเอาทุบคืนจับกุยังออกไปข้างนอกเอาครับใส่อะไรจับเสียบเขาล็อกใส่ดีดีกับคอบเวทีโอ้ยน็อกไปแล้วขึ้นมาโดนผาก,กับลวงอาคิระ เอาโด,โดนเตะย้อนสอนโอ้โหงงเลยโดนซาชาเข่าคู่คานเลยโดนลากมาละกลางวิธีกดแล้วเอานับหนึ่งกดหนึ่งเดียวจับขึ้นมาคซาชาเอาทีบไม่โดนอีกเอาโคตรลายใส่มิติแล้วโอ้มิติโดนโคตรลายรัว เอาซาชาทีบใส่ใส่รีเวอลด,ด์ดีดีทีลากประกลางเวทีกดดีกว่าหนึ่งสองโอ้ได้แค่2โทษนะแอดหายไปนา,นานเลยครับไม่เป็นไรเอาโดนปัดขาครับซาชาอาคิระจับลากประกลางเวทีเอากดอีกแล้วหนึ่ง ได้หนึ่งเดียวมิตจีพึ่งตื่น,นเอาหลบได้ครับซาชามิจีมัดเล่นใส่อาคิระอาคิระสอกใส่ซาชาจับอาคิระเตอเมนซูเพกมาเล่นซาชาตอบจับสะพานโคง้งม้วนกลับมาอีกเอาซาชาเข่าตอกใส่กระบาลจับมิตจีเหวี่ยงเข้ามุม จับหันหน้าออกมาทำอะไรครับจับแขนมานี่ไตเชือกแล้วนี่อาร์มแดกไปเอาไออาริรักกดเฉยร <laughs> ักไก่ <laughs> ไปปั่นงานมาสี่วิชาโอ้เอาการบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังได้เจยาเสียการเรียนนะ เอาการบ้านเสร็จก่อนเอาโดนบิดโอ้โหลีลาเด็ดครับอาคิระกดแล้วกดหนึ่งสองได้แค่สองเบื่อมากเลยอ๋อแอดเข้าใจต้องสู้ๆครับเอาอาคิระจับบิดหน้าฟาดไปแล้วกด บิจจีแล้วหนึ่งสองซาช่าทุกพันอ้โยเกือบเสียแชมป์ซาชาทีบเลยมันไส้่นี่หมดแล้วครับผมโอเคโอเคเก่งมากครับเอาโคตรลายซาชาอากิระโชว์ฟอร์มโหดกดแล้วหนึ่งสองได้แค่สอง จับซาช่าขึ้นมาเอาไปไหนครับลากคอเอาพินกระเชือกเตะพับนอกเตะพับนอกเตะเอาจับคัดจามศอกเลยเตะอะไรนักหนานี่เตะคืนแล้วครับใส่เป็นแป้งรับแ,แล้วเอารวบกดเอาหนึ่งสองได้แค่สองโอมิจีมัวแต่เล่นครับโอ้เตะมิจีจับ แบ็กสไลด์กดแล้วหนึ่งสองได้แค่สองอมันละจับซาชาขึ้นมาครับมิจิเอาโดนมิจิเออโดนซา,า,าชาเตะเฉยเลยจับบิดมาสเนคกเบเกอร์ยิงตกไปเอาโดนสอกอาชิระเอาต่อยขึ้นจิกหัวฟาด จับอาคิระาขึ้นมาทำอะไรต่อเหวี่ยงเข้ามุมเอาโดนเวียงคืนจับหันหน้ามาเอาครับเอาขึ้นเชือกเส้นสามเขกไปหนึ่งมดัดโอ้เล่นท่าโหดจับขึ้นมาสปเปอร์ฟิกออกไปข้างนอก หลังหักูแล้วหาชิละจับซาชาพายุขึ้นมาตบเอ้าปัดมือออกได้ซาชาจับบิดไปบิดมาเกี่ยวคอเลยคนไปไหนหมดแล้วสงสัยหลับหมดแล้วดึกแล้วเข้า <c oughs> <c oughs> นอนแล้วเอาตบตบแลกตบกันมิดจีกับซาชา มิจีจับซาชาโอ้ยเวียงใส่บันไดเต็มท้องเลยจับซาชาขึ้นมามิจีจับเวียงมาไหนเวียงไม่นูนเลยนอนแผ่จับซาชาขึ้นมามิจีเอาไปไหนเอาขึ้นเวทีสักทีเอาไม่ขึ้นนะับใส่บันไดโอ้ยเจ็บหลังแทนท่าเมื่อกี้นะ อ๋อมิดจีโหลีลาเด็ดหลังกาหลังใส่ฟอร์มดีเหลือเกินจับโอ้เวียงใส่บันไดอีกแล้วมาโหดครับมิดจีวันนี้ดูเหลือเกินนางเสือโอ้ยอีกแล้วครับเอายับเลยเดินไปหาซาชาครับเอาอีกไหมครับโหดซาชาโมโหแล้ว อะไรนักหนาอีนี่เอาหัวฟาดไปบางอาจเล่นงานเราเอาขึ้นไปบนเวทีสักทีตามมาแล้วครับเอาครับขึ้นเชือกเอาไปเรียกอากิระเฉยปุุกตื่นมีอะไรให้ดูโอ้ยเขาคู่ลงมาจากข้างบนเงับโอ้ยอย่างสูงอากิระนอนต่อ สาชากขึ้นมาหามิสจีจับมิสจีเวียงเข้ามุมอะไรต่อบตบแล้วจับออกมานอนอย่างนี้นอนให้สบายขึนแล้วอาเข่าคู่ก็แทกใส่ท้องล่ามากลางวิธีไปหรือเปล่าครับหนึ่งสอง สามกบเรียบร้อยซาชาแบงค์เอาชนะไปได้โอ้ยดูเดือดใช้ได้เลยแมต tn นนี้ แชมป์ <is> ยังเหนียวนะ <and S 2> ครับแชมป์หญิงสงแมตดาว,ดาวยังเป็นซาชาบแบงบอส,ญญาสญญาทามมันม่วงชนะหัว <c oughs> <laughs> <laughs> ม่วง